รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยาทอล์คนะคะวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าโหนิตยานั่งปักหลักจริงจังมากเป็นพิเศษเพราะวันนี้ไม่ธรรมดาเฉพาะกิจเรามีช่วงตอนพิเศษในเรื่องของการสัมภาษณ์2เรื่องด้วยกันมาฝากอย่างแรกนะคะเป็นเรื่องราวของใครที่มีปัญหาเรื่องของภาวะการมีบุตรยากแก้ไขได้แล้วก็ใครเคยได้ยินว่าลำบากยากขนาดนู้นขนาดนี้เจ็บปวดหรือเปล่าขนาดไหนยังไง อย่าไปเชื่อคำที่ใครบอกทั้งสิ้นเพราะวันนี้เราจะมีการพูดคุยกับคุณหมอเลยนะคะที่จะมานั่งพูดคุยว่าภาวะมีบุตรยากแก้ไขได้ยังไงแล้วยากจะยากหรือยากทำให้เป็นง่ายได้ไหมส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะกิจที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาเนื่องจากว่ามีผู้ชมหลายท่านนะคะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวคราวแล้วบังเอิญว่ามากระทบกับภูเก็ตบ้านเราซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการบินพลเรือนว่าเอ๊ะมาตรฐานการบินพลเรือนมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศหรือเปล่าแล้วมันมากระทบภูเก็ตได้ยังไงได้ยินว่าล่าสุดมันมีส่งผลกระทบมาถึงภูเก็ตแล้วส่งผลอย่างไรหลายคนยังอยากรู้ว่าปัญหานี้จะทำให้ชัดเจนให้เราทั่วไปทั้งคุณผู้ชมเองแล้วก็นิตยาเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นใครจะมาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงหน้าช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น 88 Land House Hillside Phuket นะคะหรือว่าจะเป็นโรงเรียนในเครือขจรเกียรติปลูกฝังคุณธรรมนำการศึกษาพัฒนาสังคมหรือ Education for a Positive Future นั่นเองค่ะรวมทั้ง Limelight Avenue ห้างใหม่ใจกลางเมืองภูเก็ตเส้นถนนดีบุกตัดใหม่นั่นเองและนะคะโกปี้ช้างกาแฟผสมชาซีลอนนะคะ 3 in 1 ชงสำเร็จนะคะสำหรับใครที่อยากจะชงดื่มที่บ้านสบายๆแคลอรี่ 0% ดื่มได้อร่อยด้วยเต็มที่เลยนะคะร่วมกันสนับสนุนในช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะถ้าผู้ชมรับชมสดๆอยู่ในช่วงบ่ายของวันที่3เมษายนดูที่มุมจอนะคะฝั่งด้านนี้นะคะมุมด้านล่างมีโลโก้ Idea TV 8 แล้วก็เขียนว่าสดแสดงว่าคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818945477 เพราะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ 0818945477 ไม่ว่าจะเป็นฝากคำถามข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆเข้ามาที่ 0818945477 หรือเข้าไปกดไลค์ในหน้าเพจนิยาทอล์คติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็โพสต์แง่มุมต่างๆได้ค่ะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของข่าวเกี่ยวกับปัญหามาตรฐานการบินพลเรือนของไทยกันก่อนค่ะ
สนับสนุนโดย Limelight Avenue Lifestyle Mall พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะเข้าสู่ช่วงของการคุยช่วงแรกอย่างที่บอกว่าเป็นปัญหาเฉพาะกิจที่หลายคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าเรื่องนี้คือรายละเอียดอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเป็นเรื่องไกลตัวหรือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวกันแน่นะคะนั่นก็คือเรื่องราวของปัญหา ICAO คืออะไรเดี๋ยวเราติดตามกันรวมทั้งเรื่องของการบินพลเรือนและก็หนทางที่ต้องแก้ไขซึ่งวันนี้นิยาได้เชิญแขกรับเชิญนะคะให้เกียรติกับทางรายการนิยาทอล์คอาจารย์วีรชัยบุญญาพัฒนาพงศ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะนั่งอยู่ข้างๆนิตยาแล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการนิยาทอล์กนะคะ
ครับ
คำถามแรกเลยค่ะอาจารย์คะที่บอกว่า ICAO นะคะ องค์การบินพลเรือนระหว่างประเทศ
ครับผม
คืออะไรคะ
ก็ ICAO ก็คือเป็นตัวย่อหรือเขาจะเรียก ICAO นะครับเป็นตัวย่อก็คือภาษาอังกฤษ
ค่ะ
I ก็คือ International นะฮะ C คือ Civil พลเรือน
ค่ะ
A ก็คือ Air นะครับ A ก็คือแล้วก็ O ก็คือ Organization นะครับถ้าโดยรวมก็คือเป็นองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีหน้าที่คือดูแลเรื่องของการบินทั้งหมดอยู่ในสังกัดของสหประชาชาตินะครับ
ค่ะ ทีนี้ของเราคืออะไรในบ้านเราเนี่ยเป็นเกี่ยวไปเกี่ยวข้องกับเขายังไงคะ
ใน ครับในบ้านเราที่เกี่ยวเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยก็จะมีกรมการบินพลเรือนอยู่นะครับซึ่งกรมการบินพลเรือนตรงนี้แหละจะต้องส่งถ้าพูดง่ายๆคือจะต้องคอยส่ง
ค่ะ
report หรือรายงานหรือให้ฝ่าย ICAO เนี่ยมาตรวจสอบกรมการบินพลเรือนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสายการบินนะฮะเป็น
ค่ะ
หน่วยงานของประเทศไทยที่ดูแลการบินคนไทยทั้งหมดนะครับ
ค่ะทีนี้ปัญหาที่ตอนนี้หลายคนได้ยินบอกเอ๊ะญี่ปุ่นหรือประเทศใกล้เคียงเขามีการระงับเที่ยวบินนู่นนี่นั่นนี่มันเกิดอะไรเห็นบอกว่าเกี่ยวกับมาตรฐานการบินของไทยข่าวจริงๆเอาแบบว่าง่ายๆให้ชาวบ้านชาวช่องเข้าใจนี่คือยังไงเรื่องมันเป็นยังไงคะ
ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ถ้าถามว่าระงับเลยไหมนะครับถ้าพูดโดยการบินทั่วไปเนี่ยก็คือยังไม่ได้ระงับแบบ
ค่ะ
100%
ค่ะ
นะครับยิ่งตัวสัญญาใหม่เนี่ยเขาว่าเขาต่อกันก็คืออนุญาตให้บินเพิ่มอีก2เดือน
ค่ะ
นะครับตอนนี้เท่าที่ฟังข่าวล่าสุดมานะฮะ
ค่ะ
ที่เขาระงับคือระงับเฉพาะพวกเช่าเหมาลำหรือ charter flight
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเรายังจะบินไปญี่ปุ่นเกาหลีอยู่ได้อยู่ไหมตอนนี้ยังได้อยู่นะครับ
คือตัวเราไปได้ปกติ
ครับเรายังไปได้อยู่ฮะ
เพียงแต่ของเขาหรือเปล่าคะตอนมาหรือยังไงหรือ
ของเขาก็ถ้ามาก็มาได้ปกติแต่ว่าอาจจะเป็น flight ธรรมดาที่ว่าไม่ต้องแบบไปเหมา
ค่ะ
flight นะครับไม่ต้องเป็น
ค่ะ
flight ที่เราเช่าเหมาลำมาเราอาจจะนั่งของ
ค่ะ
สายการบินอื่นที่ว่าเป็นหุ้นส่วนที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยสายการบินในไทยเราบางสายการบินเป็นหุ้นกันอยู่ แล้วก็นั่งตัวนั้นมาก็ได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องมีการชดใช้กันหน่อยหนึ่งค่าเสียหายระหว่างสายการบิน
ค่ะ
แต่ว่าค่อยพูดในหัวข้อในเรื่องเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ค่ะจริงๆปัญหาเริ่มต้นมันมาจากอะไรคะทำไมถึงได้เกิดเป็นเรื่องยุ่งเหยิงนี้ขึ้นมา
ครับปัญหาเริ่มต้นก็คือถ้าพูดง่ายๆเลยนะฮะที่ประเทศไทยเราเนี่ยเราก็จะมีสถาบันการบินพลเรือนอยู่ หรือบพนะครับอักษรย่อเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องความปลอดภัยของเราทั้งหมดด้านการบิน
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย
ค่ะ
สถาบันนี้เนี่ยเผอิญว่าช่วงนี้ทำคะแนนได้น้อย นะฮะเวลาหน่วยงานของ
ค่ะ คือแสดงว่าปกติก็มีการสอบอยู่
เขามีเรื่อยๆครับผมเขาก็มีสอบประจำ
ค่ะ
คล้ายๆกับเหมือนสอบทุกๆทั่วประเทศทั่วหน่วยงานในสายการบินที่ ICAO เนี่ยเขาดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบในโซนอาเซียนด้วยกันนะครับโซนอาเซียนด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนไทยเราได้คะแนนน้อยไปหน่อยนะครับประเทศไทยได้น้อยนะครับแทบจะก็คือได้ที่สุดท้ายของอาเซียนถ้าพูดแบบง่ายๆเลย
ค่ะ ลังท้ายเลยกลายเป็นปัญหาเลย
ลังท้ายเลย ครับผมอันนี้คือ
ทั้งที่ศูนย์อยู่ในบ้านเราอย่างเงี้ยหรือว่า
ที่บ้านเรามีศูนย์ของ ICAO เนี่ยศูนย์เอเชียแปซิฟิกอยู่ที่บ้านเราด้วย
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์นี้เขาก็มีหน้าที่ทำงานของเขาไป
ค่ะ
เขาไม่ได้
ค่ะ
มาจี้มาแบบมาติวเข้มให้เราอะไรมากมายนะ เราต้องมีหน้าที่ติวตัวเราเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะ
ทีนี้มีคำถามจากทางบ้านมาก่อนบอกว่า
ครับผม
ตอนนี้ที่จองตั๋วไว้กับบริษัททัวร์ไว้แล้ว
ฮะ
จะมีปัญหาไหมกับที่จองตั๋วกับบริษัททัวร์ไว้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็น charter flight หรือเปล่าหรือไงไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ถ้าจองตั๋วไว้แล้วนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนว่าไม่เท่าที่ดูตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะมีปัญหาคือยังไงเราไม่เสียเปรียบแน่นอน
ค่ะ
นะฮะถ้าเลื่อนการเดินทางเนี่ยมันไม่เลื่อนอาจจะเลื่อนแต่ว่ายังไงเราก็ไม่จ่ายเงินฟรี
ค่ะ
นะครับแล้วก็
คือไม่ต้องกลัวว่าเสียเกอร์
ใช่ฮะถ้าอย่างเช่นสมมุติว่าเราจองกับ Charter Flight ไว้นะฮะแต่ว่า Charter Flight เขาโดนระงับบินไม่ได้
ค่ะ
นะทางสายการบินเนี่ยเขาก็จะมีวิธีอาจจะให้ไปบินของสิงคโปร์แล้วไปญี่ปุ่นแทน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจัดการให้เราเหมือนกับเป็นค่าเสียหายให้เราค่าทดแทนเราแค่นั้น
ค่ะจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่าง ICAO กับ
ครับผม
สายการบินไทยคืออะไรคะ
ครับปัญหาของ ICAO กับการบินไทยเนี่ย กับสายการบินในไทยนะฮะถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ยมันจะคนละส่วนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ICAO ตอนนี้ถ้าพูดแบบเจาะแบบประเด็นเลยก็คือเขา ไม่ได้มีปัญหาการบินไทยกับสายการบินในไทยเขามีปัญหากับกรมการบินพลเรือน
ค่ะ ค่ะของเรา
นะฮะของเรา
ค่ะ
นะแล้วก็กรมการบินพลเรือนเนี่ยกับสายการบินเนี่ยก็คนละส่วนกัน
ค่ะ
นะครับกรมการบินพลเรือนสายกรมการบินพลเรือนมีหน้าที่ดูแลระบบกฎเกณฑ์ของด้านสายการบินต่างๆแต่สายการบินในไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายการบิน low cost หรือสายการบินที่ เป็น full service เนี่ยทุกอย่างเขามีมาตรฐานดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพียงแค่มาตรฐานในการสอบของการบินพลเรือนเราเนี่ยมันน้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง
อ๋อ หมายถึงมาตรฐานการสอบ
ครับมาตรฐานการสอบฮะการที่เขามาประเมินเรา
ค่ะ
นะอย่างตอนนี้สมมุติว่า เต็ม100คะแนนนะฮะ
ค่ะ
ไทยเราทำผ่านได้แค่21ข้อ
โอ้ไม่ถึงครึ่งด้วย
สมมุติไม่ถึงครึ่งฮะซึ่งยังเป็นรองประเทศลาวด้วยประเทศ แล้วก็ประเทศรองหมดนะฮะประเทศที่อันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือ สิงคโปร์ครับเกือบเต็ม100ได้90กว่า98กว่าเท่าอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ
ทำไมอะคะถ้าในแง่มุมของอาจารย์ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็ เท่าที่ผมมองนะฮะก็คือของไทยนะฮะแล้วก็พอจะทราบกันอยู่เรื่องของระบบคล้ายๆระบบอุปถัมภ์
อืมแบบสังคมบ้านเรา
ก็คือ ขับสังคมบ้านเราน่าจะถ้ามีอะไรให้เซ็นหรืออะไรต้องพิจารณาเนี่ยเราก็อาจจะ ง่ายไปหน่อย
ค่ะ
อย่างที่ ICAO เขามองเรามาเขามองเรื่องของการอนุญาตให้เปิดนะครับให้เปิดสายการบินหรือว่าให้เปิดเรื่องของกิจการต่างๆเกี่ยวกับความปลอดภัยในการบินเนี่ยของเราเปิดง่ายไปหน่อย
ค่ะ อืมมัน
ธุรกิจการบินในบ้านเรามันขยายตัวเร็วไปหน่อย
ค่ะมันก็เลยเหมือนไม่ได้มาตรฐาน
ฮะแล้วซึ่งถ้าเขามองมาเนี่ยคนทำงานของเรามีแค่นี้
ค่ะ
แต่ทำไมเราเปิดได้เยอะจัง
ค่ะ
เปิดเรื่องของทำไมเราขยายตัวได้เร็วมาก ประมาณนี้ฮะเขาก็เลยดู
อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ผ่านมาตรฐานตรงเนี้ย
ตรงนี้เขาเลยเช็ค
นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนคะ
ถ้าเรื่องใหญ่ขนาดไหนนะฮะก็ถ้ามองในส่วนหน่วยงานของประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะต้องรื้อระบบใหม่เลยนะฮะรื้อระบบเพราะตอนนี้เนี่ยกรมการบินพลเรือนเราก็อยู่กับ
ค่ะ
ระบบข้าราชการอยู่ขึ้นอยู่กับข้าราชการ
ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยเราอยากจะทำงานให้มันเร็วแต่มันยังช้า เพราะว่ามันไม่ได้มีหน่วยงานตรวจสอบพิเศษนะฮะหน่วยงานที่สามารถอนุมัติได้เลย นะฮะประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ
มีคำถามว่าพนักงานสายการบินจะได้รับผลกระทบไหมคะในเรื่องนี้ จริงๆแล้วสายการบินไม่น่าจะได้รับผลกระทบได้รับไหมคะ
พนักงานสายการบินได้รับไหมก็คือถ้าคนที่ทำงานปกติในชีวิตประจำวันเขาเนี่ยเขาก็ไม่มีผลอะไรมันไม่ได้มีผลต่อการจ้างงานเลิกจ้างอะไรแต่ว่าพนักงานสายการบินเนี่ย
ค่ะ
ในบางส่วนนะฮะ
ค่ะ
อาจจะโดนส่งตัวไปอบรมใหม่
ค่ะ อ๋อ
อบรมไปเพิ่มความอบรมเข้มงวดแล้วก็อาจจะต้องไปอบรมที่การบินพลเรือนเพิ่มหรือคนที่อยู่การบินพลเรือนนี่อาจจะต้องไปอบรมหลักสูตรของ
ค่ะ
ICAO ที่ว่าในตอนนี้ที่มีปัญหากันแต่ว่าเรื่องของ
อ๋อ คือเพื่อจะยกมาตรฐานขึ้น
ใช่ฮะเพื่อจะยกแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ย จะเสียหายผลกระทบกับคนทำงานเลยไหมเนี่ยยังก่อนนะครับยังก่อนแต่ว่าหลายๆส่วน
กระทบกับภูเก็ตไหมคะตอนนี้กระทบกับภูเก็ตไหมเรื่องนี้
ภูเก็ตนะฮะตอนนี้เนี่ย ถ้าจะดูว่ากระทบไหมมันก็มีส่วนบ้างนะครับเพราะว่าเห็นมีสายการบินก็ยกเลิกแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขายังไม่ได้เขาอาจจะเลื่อนเฉยๆฮะคงไม่ยกเลิกนะ
ค่ะ ก็คงไม่ถึงกับระงับไปเลยแต่อาจจะเลื่อนออกไปก่อนให้เรื่องนี้มันคลี่คลายแล้วหาทางแก้ไขอย่างนี้เหรอ
ครับ ใช่ฮะแล้วยิ่งมีข่าวล่าสุดว่าญี่ปุ่นเนี่ยยอม
ค่ะ
ให้เราเข้าได้แล้วเข้าประเทศบินเข้าประเทศได้แล้วต่อสัญญาให้อีก2เดือนแล้วก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
MOU ตรงนี้เนี่ยคือถ้าจากที่เราได้ความเชื่อมั่นจาก ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับประเทศจีนหรือประเทศเกาหลีอื่นๆเนี่ยเขาก็น่าจะยังไว้วางใจเราอยู่หรือประเทศระดับตะวันตกก็คือพวกเยอรมันเนี่ยเขาก็ยัง
ค่ะ
ดูใน2เดือนนี้ก่อนถ้าใน 2เดือนนี้เนี่ยเราไม่ไปไหนเลยอันนี้น่าห่วงแล้วฮะตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ คิดว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นอาจารย์มีข้อเสนอแนะว่าควรจะแก้ไขยังไง คือจริงๆรู้ว่ามันน่าจะต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐนะคะกรมการบินพลเรือนแต่ว่าในแง่ที่เราคลุกอยู่ในวงการนี้เรามองว่าทางแก้ไขคุณจะทำยังไง
ครับผม ฮะ ครับผมทางแก้ไขของตัวนี้นะฮะในความคิดผมนะฮะก็คือ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนนะเมื่อตอนต้นเนี่ยผมบอกว่าอันนี้ยังไม่ใช่หน้าที่ของสายการบินเป็นของกรมการบินแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคนจะช่วยกันได้เนี่ยก็ต้องเป็นทุกภาคส่วนมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ให้เฉพาะการบินพลเรือนจัดการอย่างเดียวนะครับอย่างเรื่องความอลุ่มอล่วยเนี่ยถ้าเราไม่ไปกดดันเขามากเราไม่เร่งเขาไม่อาศัยความสนิทสนมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือเลิกคิดเพื่ออ้างอิงระบบอุปถัมภ์ซะ
ครับ ฮะตรงนี้แล้วก็อย่างยอมเสียสละเขาอาจจะขอความร่วมมือนะฮะเพราะว่าเห็นมีการประชุมด้าน5สายการบินของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะส่งคนไปช่วยกรมการบินพลเรือนนะครับเพราะอีกจุดหนึ่งที่ทำให้มาตรฐานตกเขาบอกว่า
ค่ะ
ขาดคนนะครับพนักงานมีกำลังค่อนข้างน้อยมีอัตรากำลังคนน้อยนะฮะ
อืม ค่ะ
ทางฝ่ายสายการบินเนี่ย ก็ต้องอาจจะช่วยกันหน่อยหนึ่งตรงนี้ให้ผู้บริหารเข้าไปช่วยให้ระดับ operation เข้าไปช่วยกันแล้วก็พยายามอย่าถาโถมกันให้มาก <laughs> นะฮะอันนี้คือขออนุญาตคำนี้เลย
<laughs> อย่าไปคุยเรื่องนี้ไปต่อยอดมากอ่ะสุดท้ายค่ะช่วงสุดท้ายค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะคนภูเก็ตจะได้อุ่นใจว่าอ๋อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมาย
ครับ ฮะ ฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าอยากจะฝากก็คือฝากง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าเรื่องของการบินพลเรือนเนี่ยกับคนภูเก็ตแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับ การบินพลเรือนเป็นโรงเรียนหนึ่งโรงเรียน
ค่ะ
แล้ว ผู้บริหารและหน่วยงานที่ประเมินโรงเรียนเนี่ยมาประเมินเราแล้วเราไม่ผ่าน
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะไม่ดีนะฮะในทางปฏิบัติเราอาจจะดีหรือดีมากนะครับดูจากลักษณะนะฮะประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรื่องอุบัติเหตุด้านการบินจนถึงทำให้คนเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มีน้อยมาก
มีน้อยค่ะ
แค่นะฮะในรอบปีที่ผ่านมา แต่ประเทศที่มีเยอะกว่าเราอย่างเช่นถ้าง่ายเลยก็มาเลเซีย
ค่ะ
นะฮะมาเลเซียนี่มีเยอะกว่าเราแต่คะแนนเขาดีกว่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้ามองง่ายๆคือปฏิบัติของเอเชียเนี่ย ของนะฮะของมาเลเซียนะครับอาจจะปฏิบัติได้ไม่ดีเพราะเครื่องตกหายเยอะแต่ว่าทฤษฎีเขาแน่นของเราเนี่ยโรงเรียนเราอาจจะเน้น
ค่ะ แต่ทฤษฎี
ปฏิบัติหน่อยการบินปลอดภัยดีทุกอย่างอำนวยความสะดวกดีนะฮะแต่ว่าสอบตกแค่นั้นเองนะฮะถ้าเรามองง่ายๆอย่างนี้ก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์วีรชัยบุญญาพัฒนาพงศ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตหลายคนคงจะอ๋อเข้าใจแล้วที่เขาคุยกันปัญหาเรื่องนี้คืออะไรแล้วก็จะได้ไม่ต้องวิตกจนเกินไปด้วยนะคะส่วน
ครับ
วันนี้นะคะในช่วงแรกนี้นะคะเดี๋ยวเราคงจะต้องขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็ลาไปก่อนแต่ว่านิตยายังไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าใครที่คนใกล้ตัวหรือตัวเองเองหรือว่ามีเพื่อนนะคะที่มีบุตรยากต้องการอยากจะรู้รายละเอียดเรามีเรื่องราวของมีลูกยากไม่ยากอย่างที่จะแก้ไขได้แต่แก้ไขยังไงแขกรับเชิญในช่วงหน้ากับ Talk in Trend สักครู่เดียวค่ะ